Veggiee เม็ดผักเอนไซม์ คอมเพล็กซ์ ออร์แกนิค อุดมไปด้วยวิตามินแร่ธาตุที่จำเป็น ป้องกันการเกิดโรคด้วยสารไฟโตนิวเทรียนท์จากการหมักพืชผักผลไม้ออร์แกนิค สามสิบสอง ชนิด มาตรฐาน JAS จากฟาร์มเกษตรอินทรีย์ ประเทศญี่ปุ่น สิทธิบัตรกระบวนการหมักเฉพาะด้วยโปรไบโอติกยีสต์อิโตะนานถึง สอง ปี ทำให้ได้สารอาหารวิตามินแร่ธาตุสำคัญที่ถูกย่อยแล้ว พร้อมให้ร่างกายดูดซึมได้ทันที เพิ่มคุณค่าด้วยผักอะชิตาบะ ผักพลังชีวิตสูงจากญี่ปุ่น ได้สารต้านอนุมูลอิสระ ความเสื่อมของเซลล์ต่างๆในร่างกาย สารต้านการอักเสบ ตัวการก่อเกิดโรคเรื้อรัง ปรับสมดุลของระบบเอนไซม์ย่อยอาหาร ปรับสมดุลของระบบขับถ่าย ล้างพิษ ของเสียสะสมในร่างกาย เพิ่มภูมิคุ้มกันธรรมชาติ ป้องกันโรค ควบคุมน้ำหนัก โรคอ้วน ผิวพรรณสดใส ชะลอวัย อายุยืน เพิ่มภูมิคุ้มกันธรรมชาติด้วย Veggiee เม็ดผักเอนไซม์ คอมเพล็กซ์ ออร์แกนิค